สองหนึ่งไปอ่ะยังเอายังไม่เสร็จเหรอ
เสร็จยัง
เราไปนะ
แล้วนะ ตัวแทน
เสียบไปนะ เอาระวังเสียบจ้ะ ไปจ้ะ
น้องไฟใส่มาลูก ไป
สูงข่าวนะคะเนี่ย ไปสามสองหนึ่งมาพี่มิกวันนี้มาให้กำลังใจน้องๆเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมคะ
วันนี้มาให้กำลังใจด้วยแล้วก็มาเป็นกรรมการด้วยฮะ
ตัดสินด้วย
นี
โอ่
เฮ้ยเรา
้
อุ้ยลำบาก
มีเกณฑ์ยังไงเรามี
ยังไงมา
เออ
เกณฑ์ยังไงเป็นพิเศษไหมคะ
หนักใจไหมกับการ
ก็
เฮ้ยเอาสักคน
สาว
กำลังคิดอยู่เหมือนกันถ้าฝั่งสาวๆเนี่ยไม่น่ามีปัญหา
อ่า
แต่ผู้ชายเนี่ยอาจจะต้องแบบเคี่ยวหน่อย
เอา
อ่า
ใช่ครับ
เราเคี่ยวยังไงมาตรฐานเรา
มาตรฐาน เรามันไม่เท่ากันหรอหรือไง
ผมล้อเล่นก็
เออ
เราก็แบบเรื่องของโมเดลเรื่องของเดินแบบเราก็เคยผ่านมาบ้างใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะมองเรื่องของการเดินความมั่นใจนะครับผมอะไรพวกนี้ผมว่าน่าจะประมาณนั้น
เออ ค่ะคนที่เป็นไทยซูเปอร์โมเดลคนใหม่นี่จะต้องมีคุณสมบัติอะไรไหมคะพี่มิกที่มันแบบเพิ่มขึ้นจากรุ่นพี่ปีก่อนๆเออ
เพิ่มขึ้นเหรอ รุ่นพี่ปีก่อนๆเนี่ยเขาก็ทำไว้ดีแล้วนะครับผมแต่ว่าปีนี้เนี่ยก็หลักๆเลยคืออาจจะเป็นเรื่องของความมั่นใจ
เออ อืม
นะครับผมความมั่นใจนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมว่านะทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยเดี๋ยวพอถึงเวลาแล้วเนี่ย มันจะมีสักคนหนึ่งที่มันแบบ
โดดเด่น
เด่นออกมาใช่ครับเดี๋ยวเราจะเห็นเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อเขาจะฉายแววฉายแสงออกมาเอง
ใช่ครับเขาจะฉายแววมาเองแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็มีแอบดูบ้างแล้วแหละ
อ่า
ว่าแบบโอ๊ยคนไหนสวยนะ
อ่าเอาโฟกัสแต่ผู้หญิงเลย
คนไห นหล่อนะ
อ่า
คนไหนเดินดีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใน part กรรมการก็ทำงานหนักเหมือนกันใช่ไหมคะของพี่มิก
เออ
ผมว่าทำงานหนักนะครับแล้วก็ปีนี้
เอง
คือคณะกรรมการแบบเยอะมากหลายคนมากครับผมว่าอาจจะต้องคุยกันหนักเลย
เออแล้วน้องๆผู้ชายล่ะพี่มี
มีเข้าตาบ้างไหม
เพราะ ปีนี้ผู้ชายก็มีหลายคนนะฮะ
อืม
มีแบบมีเข้าทางหลายคนเลยครับแต่ว่าต้องดูก่อนว่าการเดินเป็นยังไงบ้างแต่ว่าต้องโหดๆหน่อยผู้ชาย
แต่พอ
แล้วส่วนมากมันมีมองถึงอนาคตด้วยแบบเพราะน้องๆส่วนใหญ่ที่เป็นไทยซูเปอร์โมเดลเนี่ยก็จะคือเข้ามาในวงการมาเป็นนักแสดงช่องเจ็ดอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันจะต้องมีแบบคนที่ไปต่อยอดได้หรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็ปีนี้คุยคร่าวๆแล้วนะครับผมอาจจะเน้นไปเรื่องของทางโมเดลมากกว่า
อ่า
ปีนี้นะฮะปีนี้อาจจะเน้นไปเรื่องทางโมเดลมากกว่าแล้วก็เดี๋ยว ใครที่ฉายแววไปในเรื่องของทางละคร
เออ
โอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันนอกรอบอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อ
ได้
พี่มิกจะเป็นคนติวให้เลย
แล้วผมช่วยติวเข้มให้ครับไม่มีปัญหา
เออ อ่ะถามเรื่องช่วยน้ำท่วมหน่อย
ครับ
เป็นไงบ้างคะเห็นล่าสุดว่าเราก็ขนของเราออกมาด้วย
ใช่ครับผมใช่ครับตั้งแต่รอบแรกที่ภาคเหนือใช่ไหมครับผมรอบแรกเราก็โอเคทำงานเราไม่มีเวลาเราก็โอเคช่วยร่วมช่วยบริจาคไปด้วยนะครับแต่ว่ารอบสองนี่ที่ก็เป็นอีกรอบนึงครับเราก็รู้สึกว่าทางช่อง7เนี่ยเขาเปิดรับแบบของบริจาคด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยนำหมอนกับผ้าห่มครับไปช่วยบริจาคด้วย
จ้ะ เออ ค่ะ เออตอนนี้มันได้เช็คสภาพหรืออะไรสถานะทาง พื้นที่บ้างไหมคะพี่มิกว่าเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ล่าสุดที่ดูเนี่ยก็ส่วนใหญ่น้ำจะลงแล้วแต่ที่เหลือที่เหลือและลำบากมากๆเลยคือเรื่องของโคลนครับ
อืม เออ
โคลนแล้วก็ดินนะครับผมหลายหลายบ้านแบบน่าสงสารคือเป็นบ้านของคุณยายอย่างเงี้ยแล้วโคลนถึงเอวอ่ะ
อืม อืม
แล้วพอมันผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งแบบนี้ฮะมันดินมันแห้งอะฮะแล้วเอาออกยากมากฉะนั้นผมว่าหลังจากน้ำท่วมมันคงต้องช่วยกันเรื่องของการเอาโคลนออกเอาดินออก
เออ
เรียกว่าการฟื้นฟูเนาะมันเป็นเรื่อง
ฟื้นฟูอย่างหนัก
ฟื้นฟูใช่ครับบางบ้านก็ไปกับน้ำเลยแล้ว ของเขาก็ไม่ได้หยิบเอาอะไรออกมาเลยแล้วแบบมันหมดทั้งตัวเลยอะครับคือ
อืม
แบบน่าสงสารมาก
จริงเราเคยมีประสบการณ์ผ่านเรื่องแบบน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
น้ำท่วมที่สระบุรีบ้านเราอะท่วมบ่อยครับแต่ว่ามันไม่เหมือนกันตรงที่ของเขาเป็นน้ำป่า
อืมเออ เออ
มันมาแรงแล้วมันมาแบบไม่ทันตั้งตัวใช่ครับของเรายังเป็นน้ำที่ล้นออกจากตลิ่งแล้วมันค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นอย่างเงี้ยแล้วมันไม่มีโคลนนะมันมีแต่น้ำ
แล้วมีโคลนมีอะไร อืม อืม
มันไม่ได้หนักเหมือนที่ทางภาคเหนือเขาเจอใน
แต่หนักมาก ใช่ครับอันนั้นคือหนักมากจริง
อืมร่วมส่งกำลังใจหน่อยค่ะพี่มิขา
ครับก็ร่วมส่งกำลังใจนะครับผมสำหรับใครที่โดนผลกระทบที่ค่อนข้างหนักนะครับผมเดี๋ยวพวกเราทุกคนนะฮะคนไทยนะครับผมเราจะช่วยกันครับคนละไม้คนละมือครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะค่อยๆฟื้นฟูจนพวกคุณแบบว่ากลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้ครับ
เอออ่ะเรื่องบ้านเราหน่อย
มาอีกเรื่องหนึ่งขออัปเดตหน่อยที่ไปแจ้งความมาที่โดนโจรขโมย
ลักไฟ
อ่าสายไฟที่มิกเมลเทนใช่ไหมฮะตอนนี้ยังตามตัวไม่เจอครับ
สายไฟ
โอ้
แล้วมันมีความคืบหน้ายังไงบ้างกับทางเจ้าหน้าที่ที่เขาให้ความร่วมมือกับเราอะไร
ใช่ คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ทำงานเต็มที่ครับผมแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรครับ คอยติดตาม
อืม
แต่ว่า หลังจากที่ผมโดนเนี่ยคือพอมันเริ่มมีข่าวก็ไม่มีที่ไหนแบบโดนต่ออีกอะไร
โดนอีก
แต่ว่าก่อนหน้านี้มัน
เงี้ยผม
อ๋อ
ชุกชุมเหรอเรื่อง
เห็นบอกว่าเขาบอกว่าโดนกันเยอะเลย
ช่วงก่อนหน้านั้นครับช่วงก่อนหน้านั้นแล้วก็ช่วงเดียวกับผมเนี่ยจะโดนกันหลายที่ครับแต่ว่าพอเริ่มมีข่าวปุ๊บเนี่ยผมว่าคงระวังตัว
อืม ก็กลัวกันแล้วทางเจ้าหน้าที่เขาแจ้งไหมคะว่ามันเคยมีเคสแบบนี้มาแจ้งความก่อนแล้วหรือในพื้นที่อะไรเงี้ยพี่
มีครับมีครับตอนผมไปแจ้งความก็มี2-3ที่ครับที่โดนเหมือนกันเลยครับคือสายไฟที่ลงใต้ดินที่เป็นสายทองแดงอะไรเงี้ยเพราะว่าราคามันสูง
อ่า
ใช่ครับผมเขาก็โดนเหมือนกันแล้ว
เออ
ก็มีการแบบว่าคุยกับทางพี่ๆตำรวจเขาก็คอยแบบว่าคอยหาเบาะแสคอยหาอะไรแบบนี้เพิ่มเติมแต่ว่า หลังจากนี้คงต้องอาจจะต้องใช้เวลาครับเพราะว่าพี่ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าถึงช่วงเวลาหนึ่งถ้าเขาก่อเหตุอีกหรืออะไรเงี้ยฮะเราก็จะมีหลักฐานเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
อย่างตัวหลักฐานพวกแบบกล้องวงจรปิดในพื้นที่ตรงนั้นไม่มีเลยไหม
สามารถช่วยได้บ้างไหมคะ
ก็มีบ้างครับมีบ้างครับข้างๆแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เป็นที่ชุมชนที่มันแบบมีกล้องเยอะมากขนาดนั้นครับผมแต่ว่า กล้องที่ได้มาเนี่ยมันก็ยังไม่100%เพราะว่าสมมติว่าถ้าเราเรียกเขามาแล้ว
อืม
หลักฐานมันยังมัดไม่แน่นหนาจริงๆเนี่ยเขาก็สามารถหลุดได้อยู่ดี
ของเรานี่
อย่างมูลค่าล่ะคะ
มูลค่าที่เสียหาย
มูลค่าการความเสียหาย
ของผมก็เกือบแสนครับโดนไปใช่ครับ
กี่ของมิกโดนไปกี่เส้นนะคะของมิกอะ
ผม4 เส้นครับ
โอ้โห
เออ
เรามารู้ตัวแบบ ในรวดเดียวเลยสี่เส้นหรือค่อยๆหรือยังไง
ทีเดียวเลยครับผมสี่เส้นเลยเพราะว่า
อ๋อเพราะไฟบ้านลำดับ
ใช่ครับมันดับแล้วแบบกล้องเราก็ใช้ไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรอะไรเงี้ยเราก็เลยทราบ
เออ ทางการไฟฟ้าเขามีมาตรการหรืออะไรยังไงบ้างที่มีได้เช็คไหมฮะ
ก็คุยกันคร่าวๆครับหลังจากที่ เราแก้ปัญหาแล้วนะครับผมแจ้งความแล้วอะไรแล้วแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยคือ แก้ปัญหาโดยการผมขึ้นเป็นเสาเลยครับ
อืม
ก็คือหนึ่งคือปลอดภัยกว่านะครับผมแล้วก็สองคือขึ้นเป็นเสาเนี่ยราคาสายไฟมันจะไม่ใช่สายทองแดง
อืม
มันจะถูกลงเพราะฉะนั้นเขาก็คงไม่ขโมยแล้วแหละ
เขาก็จะไม่อยากขโมย เพราะแสดงว่าไอ้ที่เราอยากจะแบบว่าเออเก็บสายไฟใต้ดินอะไรเงี้ยมันอันตรายเออ
เราอยากให้มันสวยงามเราอยากให้มันสวยงามให้แบบดูเห็นวิวอะไรเห็นอะไร
ก็ง่าย
คนก็เลยขุดง่ายเลย
แบบนี้ เขาก็เลยขุดง่ายเลยใช่ครับ
เออ
อย่างหลังจากนี้มาตรการการรักษาความปลอดภัย
อืม
ของเราเอง
ต้องยังไงขนาดไหน
ตอนนี้เนี่ยคือเราก็มีติดกล้องวงจรปิดเพิ่มนะครับอันที่มันเป็นแบบโซลาร์เซลล์
อ่า
อันที่มันไม่ต้องไปเชื่อมกับสายไฟคือต่อไปถ้าตัดสายไฟปุ๊บเราก็ยังส่องได้อยู่
อ่า
ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มีคนที่เฝ้าตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ที่บ้านว่าไงบ้างคะคุณแม่
คุณแม่ก็เป็นห่วงเรื่องของตัวเรามากกว่าหมายถึงว่าความปลอดภัยอะไรแบบนี้ครับเขาบอกว่าโอเคของเดี๋ยวเราค่อยแบบค่อยทำใหม่แต่ว่าตัวเราต้องปลอดภัยก่อน
อืม
คนร้ายจับได้
อืม
ยังครับยังครับยังตามอยู่ครับแต่ก็ คุยล่าสุดก็อาจจะอีกไม่นานครับ
โอกาสเป็นยังไงพี่มิกแบบว่าตัวรูปพรรณสันฐานอะไรเขาอะไรเงี้ยมันชัดเจนถึงขั้นแบบว่าพอแบบพอคาดเดาได้หรืออะไรอย่างเงี้ยไหมฮะ
ยังมีหวังไหม
ยังครับยังครับผม คุยล่าสุดอาจจะต้องให้มันชัดเจนกว่านี้ครับผมเอาให้แบบมันแบบมัดแน่นหนาจริงๆครับเขาถึงจะแบบโอเคเรียกมาคุยแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ยังหวังว่าเจ้าหน้าที่จะจับคนร้ายได้เนาะ
ตัวได้
ก็ยังหวังครับก็ยังหวังครับไม่ใช่แค่ของเราแต่ว่าหวังเพื่อที่ต่อไปเขาจะได้ไม่ไปก่อเหตุที่ไหนอีกอะไรแบบนี้อาจจะได้แบบไม่มีคนมาโดนเรื่องแบบนี้อีกอะไรเงี้ย
คิดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่ไหมคะ
ผมว่าคนในพื้นที่ครับเราก็ต้องเป็นคนที่มีความรู้เรื่องของไฟฟ้าเรื่องของการอะไรพวกนี้ครับเพราะว่าไฟฟ้าแรงสูงนะครับเขาตัดมาจากเสาหม้อแปลงเลยนะเพราะฉะนั้นเขาต้องมีความรู้ที่แบบที่เยอะพอสมควรแล้วก็มีเครื่องมือที่เขาสามารถจะทำงานได้เต็มที่จริงๆครับ
อืม เออ ทางเจ้าที่เขามีแนะนำอะไรเราไหมพี่มิกเพราะว่าอย่างเคสการขโมยสายไฟหรืออะไรเงี้ยมันเกิดบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเขามีแนะนำอะไรเราไหม
หมายถึงก่อนหน้านี้
หลังจากเกิดเหตุอะไรเงี้ย
หรือว่าหลังจาก อ๋อก็อย่างที่บอกครับหลังจากที่เกิดเหตุคือเราก็ต้อง ดูแลเรื่องของกล้องวงจรปิดหรือว่าคนเฝ้านะครับผมแล้วก็หลักๆเลยเนี่ยที่แก้ปัญหาเลยคือเราก็คุยกับการไฟฟ้าเขาก็บอกให้อาจจะต้องเป็นแบบขึ้นเป็นเสาเพื่อที่จะแบบความปลอดภัยกว่าแล้วก็หลังจากนี้ก็มันก็ยากแล้วครับกับการขโมยอะไรแบบนี้
ดีกว่า
พี่มียังมีความเครียดหรือกังวลอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ตอนนี้ไม่แล้วครับตอนนี้ไม่แล้วครับตอนนี้ผมว่าเขาคงไม่กล้ากลับมาก่อเหตุที่เดิมนะ
เออ
ผมว่านะเขาคงจะแบบไม่มาแล้วแหละอะไร
อืม โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับครับ
ับ